ร่วมค้นโดย บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน
จริงๆทีมงานลงมาตามถ่ายทำยอดอาคมนะครับเพื่อเตรียมตัวที่จะไปชกในไฟต์สำคัญในวันอาทิตย์นี้นะครับเราลงมาวันพุธนะครับเพื่อจะมาเห็นยอดอาคมซ้อมที่หนักเข้มข้นสำหรับไฟต์สำคัญนี้นะครับแต่ว่าก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับยอดอาคมมีอาการป่วยปวดท้องอย่างรุนแรงนะครับ รู้ว่าป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
วันพุธครับ
วันพุธที่แล้ว
ครับ
ก่อนกี่วันก่อนที่จะขึ้นไฟนี้
ก็ประมาณสิบวันครับ
สิบวันนี่ตั้งแต่กลับมาเราครั้งนี้เราซ้อมเต็มที่ไหมครับ
เต็มที่ครับ
เต็มที่เลย
ครับก็
อาการมันมียังไงบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็ ทีแรกก็มันก็คลื่นไส้ครับ
อืม
แล้วก็อ้วก แล้วก็เจ็บพุงหมดเลย เจ็บหมดทั้งท้องเลย
เป็นตอนกลางวันกลางคืน
กลางคืนครับ
กลางคืนเหรอ
ครับ ซ้อมเสร็จตอนเย็นแล้วก็กลางคืน
อืมเจ็บแล้วไปหาหมอเลยครับวันนั้น
ข้างตอนเช้าไปครับ บอกในครับไปหาหมอ
อืม
หมอบอกว่าเป็นลำไส้อักเสบครับ
เอาละครับตอนนั้นตอนนั้นคิดว่ายังหายทันที่จะต่อยไหมครับ
ก็หายทันครับ
คิดว่าหายทัน
ครับ
อืมแล้วทำไมถึงตัดสินใจถอนตัว
ไม่ได้ซ้อมครับ เพราะว่ายังไม่ประมาณสิบวันแล้วด้วย แล้วไม่ได้ซ้อม
อืม
แล้วกว่าจะหายก็ยังไม่ได้ซ้อมเลยครับ
อืม
ครับ ก็ถ้าไปต่อยถ้าเกิดแพ้อะไรก็โดนไล่อีกครับ แพ้ไม่ดีก็โดนไล่ครับ
ไม่ไม่เสียดายเหรอพี่
เสียดายแต่ว่าเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าดีกว่า <laughs> เสียดายแต่ก็บอกเดียวว่าเดียวทำใจนะมันอยู่ที่ดวงของเราแล้วแหละ
อืม
เพราะว่าซ้อมเสียเวลาซ้อมมาตั้งมากแต่ไม่เป็นไรให้หายก่อนเพราะว่าร่างกายมันสำคัญกว่าไงถ้าไปโดนไปขึ้นแล้วมันโดนแล้ววูบอย่างเงี้ยพี่กลัวโดนไล่ไง
ครับ
โดนไล่แล้วมันไม่เสียชื่อพี่กลัวเพราะว่าเราบริสุทธิ์ไปใช่ไหมแต่ถ้าไปโดนแบบนั้นพี่สงสารมากสงสารเด็กด้วยพี่ก็ทำใจไม่ได้
ยอมตัดสินใจเลือก
เลือก
ศักดิ์ศรีมากกว่าเงินรางวัล
ศักดิ์ศรีมากกว่าเงินรางวัล
ใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าทีมงานเขายังให้โอกาสเรายังมีโอกาสใช่ไหมถ้าเราทำตรงนี้แต่ถ้าเราขึ้นไปเพื่อเราเพื่ออันนี้ไม่ได้พี่ไม่เอา
ปรบมือให้มวยคู่แรกก็ในเบื้องต้นนะครับผมเรียนให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบว่ายอดอาคมถอนไปแต่ม้าไทยลูกมะขามหวานนี่ก็เป็นเป็นนักมวยที่อยู่ในข่ายตัวสำรองชนะมีแต้ม
เสียใจครับ แต่มันก็ดีกว่าถ้าเกิดไปต่อยแล้วแพ้พอแพ้ไม่ไม่ต่อยไม่เหมือนครั้งก่อนเขาก็คนดูเขามองว่าต่อยไม่เต็มที่อะไรแบบนี้ครับโดนไล่แบบนี้ก็จบเลยครับ จะต่อยกรุงเทพก็ไม่ได้แล้วทีนี้
นี่ได้บอกที่บ้านนะครับ
บอกเลยครับเขาบอกว่าถอดเลยเขาก็บอกไม่เป็นไรรักษาตัวให้หายก่อนแล้วค่อย ซ้อมต่อยที่อื่นต่อเสียดายครับ
แต่ยังยังตั้งใจจะทำเป้าหมายอยู่ไหมครับ
ยังครับ เพราะ ยังอีกเยอะอนาคตยังอีกไกลครับ
ครับครับครับ ขึ้นมา แต่ก็ดูอย่างนะไป แม่ครับ
ทุกทีเวลาปราบต่อยถ้ามีถ่ายทอดนี่แม่ดู
ครับนั่งดู
ดูทุกครั้งครับนี่เวลาโทรไปโทรไปบอกอะไรบ้าง
ก็ถามว่าแกอยู่ไหนว่า อย่างเงี้ยถึงก็บอกว่าคืนนี้ผมต่อยชนะแล้ว
แม่ว่าไงบ้าง
แม่ก็ ว่าก็ดีใจอะไรครับ
ทุกครั้งเลยเวลาต่อยเสร็จโทรบอกแม่เคยบอกแม่ไหมว่าเป้าหมายของเราครั้งนี้บอกแม่
ก็ไม่เคยบอกนะเพราะแม่เขาก็ ว่าต้องให้ลูกสำเร็จก็พอแม่ก็ดีใจ
ผลชกคู่แรกในวันนี้นะครับปราบสามารถเอาชนะมนัสชัยไปได้นะครับทำให้ปราบมีโอกาสที่จะไปต่อยในไฟต์ต่อไปนะครับเพื่อจะเข้ารอบสี่คนสุดท้ายโดยไฟต์ต่อไปอาจจะไปเจอเฉียบขาดหรือชนะมารครับ
วันนี้มันมีความหมายกับเรายังไงบ้าง
ถ้าชนะก็ได้เข้ารอบสี่คนเลยครับ แต่ถ้าแพ้ก็ต้องไปทำไปอีกไฟหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ร่างกายอะไรเราสมบูรณ์ แล้วใจเราเป็นไงบ้างคะ
เรียบร้อยครับ
วันนี้เราก็พร้อม
ครับพร้อมพร้อมพันเปอร์เซ็นต์เลยครับมั่นใจมั่นใจมั่นใจถ้าเราชนะแล้วเข้าสี่คน เรามีโอกาสเราจะไม่ได้เหนื่อยไปต่อไป
เราคาดหวังผลการแข่งขัน ไว้ขนาดไหนคะ
สูงมากครับสูงสูงสูงมากครับ คิดว่าแพ้ไม่เป็น <laughs> ครับความหวังนะ
แต่ว่าครั้งที่ผ่านมานี่ก็เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้ก็คือ ชนะ
ชนะทุกครั้ง
ชนะทุกครั้งนะครับและครั้งนี้ก็
ไม่น่ามีปัญหา
ไม่น่ามีปัญหานะครับและเสี่ยมีขวัญกำลังใจยังไงให้น้องบ้างถ้า
ก็บอกว่าฉีดห้าหมื่น ฉีดห้าหมื่นฉีด
คือนั่นหมายความว่าถ้าชนะนี่
เข้าไปห้าหมื่น
อ่า
มาแล้วครับมาแล้วนะครับ แดงคือมวยจากสวรรค์คูหาพงหนองบัวลำพูนะครับเฉียบขาดมพงสว่างน้ำเงินนภาพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ
มวยคู่ที่สองครับเฉียบขาดปอพงสว่างคู่นี้ผู้ชนะเข้ารอบสี่คนหรือว่ารอบรองเป็นคนที่สองครับ ต่อจากวันมีโชคบัวหลุมทองเฉียบขาดสามฟอร์มหลังชนะมารวดครับ